เป็นคู่ที่แม็กใส่บ่อยสุด คู่ที่ผมเก็บตังค์แล้วก็ซื้อเอง คู่ที่แพงที่สุดในคอลเลกชันของผมนะครับ ก็คือซื้อรถได้ ซื้อรถได้ซื้อรถได้ สวัสดีครับ ผมแม็กซ์นะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าผมเนี่ยมีรองเท้าอะไรบ้าง เพราะว่าใน comment section นะครับ หลายคนอยากรู้ว่าพี่แม็กซ์มีรองเท้าอะไรบ้าง แต่อยากจะบอกก่อนนะครับว่ารองเท้าที่บ้านผมมันเยอะมากๆเลย แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรองเท้าที่ผมซื้อนะเป็น impulse buy ก็คือซื้อแบบไม่มีเหตุผล คือช่วงนั้นผมแบบใช้ตังค์ไม่เป็นใช้แบบสเปซสปะ แล้วตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ผมว่าพัฒนาตัวเองก็ใช้เงินได้ให้ responsible มากขึ้นครับ ถ้าเกิดน่าสนใจไปดูกันเลยครับ ตึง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 ก่อนแรกเลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณภูรินจาก Apollo ที่ส่ง Levitating Sneaker Display มาให้ผมใช้นะครับ คือ product เนี้ยเจ๋งมาก ๆ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามัน work ยังไงครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เข้าคู่แรกเลยครับ นั่นก็คือ Air Max วัน เอ่อ Safari Bamboo อะไรสักอย่างหนึ่ง คือคู่นี้มันมันไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ แต่ว่ามันเป็น sneaker คู่แรกที่ผมซื้อมา แล้วรู้สึกว่าเราอินกับ sneaker นี่คือจุดกำเนิดของการชอบ sneaker ครับ ซื้อที่ฝรั่งเศสตอนปี สองพันสิบหก เราเพิ่งเรียนรู้ว่า Air Max วัน Safari นะครับ มันเป็นแบบ Special Edition หายาก rare อะไรแบบเนี้ย ซื้อมาประมาณ สองร้อย ยูโร ตอนนั้นเท่าไหร่ หกพัน บาท Safari ก็จะเป็นลายแบบ Safari Print แล้วก็จะมี Nike Swoosh ด้านข้างเล็กๆครับ ก็ดูออกว่าเป็น Safari นี่คือ Levitating Sneaker Display ครับจาก Apollo คือมันทำให้รองเท้าของเราเนี่ยเหาะกลางอากาศได้ คู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่ที่แม็กใส่บ่อยสุด นั่นก็คือ Yeezy Calabasas Power Phase ในสีครีม มันมีหลายอย่างที่ผมชอบเกี่ยวกับ sneaker นี้หนึ่งก็คือทรงของ sneaker มัน inspire มาจากแบบยุค แปดสิบ เก้าสิบแบบเนี้ยเลยมันดูเก่า ซึ่งผมชอบสิ่งเก่าๆอยู่แล้ว สอง มันเป็นรองเท้าสี eggshell cream ขาว สีอะไรไม่รู้ตอนนี้ คือมันมันใส่กับอะไรก็ได้ สาม นะครับ มันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากๆ นี่หมายถึงว่าผมไม่ต้องดึงเชือกรองเท้าออก ผมสามารถยัดเท้าเข้าไปได้เลย ก็คือผมขี้เกียจผูกเชือกรองเท้านี่แหละ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ มันคือ Yeezy คือความรู้สึกอะแบบเออเราใส่ Yeezy หรูมันเท่ ก็ Yeezy ก็เป็นแบรนด์ของ Kanye West ครับ ก็เป็นรองเท้าแบบ Super Limited Resale ค่อนข้างสูง yeah คืออันนี้ผมใส่จนแบบมันมีรูขาดออกมาหมดเลย ผมก็ยังใส่เพราะมันมันใส่ง่าย มันใส่สบาย มันใส่กับอะไรก็ได้ ก็คือ Yeezy Calabasas Power Phase คู่ต่อไปนะครับ คู่นี้นะครับก็คือ Air Max วัน Atmos Elephant Skin ครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมเก็บตังค์ซื้อเองแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบสี Tiffany มาก Elephant Print ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวย แล้วมันเป็นในทรง Air Max วัน ซึ่งมันเป็นทรงที่คลาสสิกมาก ๆ เลย คู่นี้นะครับ ซื้อมา หมื่นหกพัน
โอ้โ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้หรือว่าติดตามผมตั้งแต่แรกนะครับ คู่นี้เป็นคู่แรกที่ผมถ่ายออกคลิปนะครับ นั่นก็คือไปกินกุ้งที่ตลาดรถไฟครับคนดู
ผิดครับตลาดหัวมุมครับ
อ่าตลาดหัวมุมครับ
คนดูเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้หลักร้อยเหรอ เอ่ออันนี้ซื้อที่โยคริสที่สยาม คือตอนแรกก็อยากได้ เอ เจ หนึ่ง Bred แต่เขาไม่มี แล้วเราก็แบบมีงบอยู่แล้วไง เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องมีอะไรกลับบ้านอะอุตส่าห์มาแล้ว ก็เห็นคู่นี้ไซส์ก็พอดีเป๊ะเลยก็จัดไปพี่
เห็นพี่
นี่ครับ พูดถึง เอ เจ หนึ่ง นะครับ คู่ต่อไปก็คือ Air Jordan วัน Banned ปี สองพันสิบหก ครับ เป็นรองเท้าคู่แรกที่ Michael Jordan ใส่ตอนที่ไปแข่งบาสแล้วก็โดนปรับ ห้าพัน ดอลเพราะว่าสีมันมันสีดำเยอะเกิน แค่นั้น โอ จี มาก คลาสสิกมากๆ ยังไงก็ไม่เชย แล้วสีอันแรกก็แบบ เออ ก็ โอ จี ใส่สบาย อันนี้ก็ หมื่นหกพัน ครับ อันนี้ผมซื้อเอ่อในเพจ Facebook ซื้อมาตอนอยู่ปีปีสอง อันนี้เล็งไว้แบบหลายปีมากเลย แต่มันเป็นของหายาก เพราะอันนี้แบบมาจากปี สองพันสิบหก แล้วก็ตั้งแต่ซีรีส์ The Last Dance ออกมาใน Netflix ครับ ราคาคู่นี้กับทุกคู่เลยก็แบบพุ่งขึ้น คู่ต่อมานะครับก็จะเป็น Converse Golf Le Fleur ของ Tyler the Creator ครับ เป็นคนที่ชอบฟังเพลงของ Tyler the Creator อยู่แล้ว ผมคิดว่า Tyler เป็นคนที่แบบ genius มากเลยในการแต่งเนื้อเพลง ใช่ แล้วตอนที่เขา release คู่นี้มาอยากได้มาก เพราะหนึ่งชอบสีชมพูสองชอบสีฟ้า มันดูแบบเป็นรองเท้าที่น่ารักอะ่ะ มีลายดอกไม้ ข้างหลังเป็นขนๆเหมือนผ้าเช็ดตัว แล้วก็มันอยู่ใน silhouette ของ Chuck Taylor High ซึ่งเป็น silhouette ที่คลาสสิกมาก ๆ เลย อันนี้ตอนแรกกะว่าจะซื้อในแบบเพจ Instagram ของประเทศไทย แต่ว่าเขาขายกันอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ผมก็เข้าไปใน stockx dot com แล้วไปเจอว่าทางเว็บอเมริกาเขาขายอยู่ หกพัน ใช่เลยผมก็สั่งซื้อจากอเมริกา สอง อาทิตย์ก็ถึงบ้าน แล้วก็โดนภาษีไปนิดนึง ก็รวมๆก็ผม save ได้ประมาณ สามพัน กว่าบาท StockX นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มันมันคือหุ้นของรองเท้าเขาเอา average price ของรองเท้าทุกคู่ที่เขาขายกันอะแล้วมาตีราคาว่าไซส์อันเนี้ยมันควรไปในราคาเท่าไหร่ ใช่ ก็คือจะได้ราคาที่แฟร์แล้วก็ดีที่สุดครับ ก็เลยได้คู่นี้นะครับมาในราคา หกพัน บาท
โอเคดีมาก
รองเท้าต่อมานะครับก็จะเป็นรองเท้า go to ของผม ถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าจะใส่อะไร แล้วต้องการจะดู smart นั่นก็คือรองเท้า sneaker ของ Saint Laurent นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเพราะว่าเอาไว้ใช้แบบตอนออกงาน ตอนที่มี request แบบเออต้องใส่รองเท้าที่ไม่มีลายไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น ซึ่งรองเท้าขาวนะครับเป็นรองเท้าที่ดูเท่แล้วก็ดู smart ได้ตลอดเวลาเอออันนี้ซื้อที่ Central Embassy ครับ แม่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ ก็ราคา สองหมื่นสองพัน ครับ ก็ก็ถือว่าเป็นรองเท้าออกงานจำเป็นต้องมีสำหรับผมนะสำหรับผม ผมอยากให้ทุกคนมีรองเท้าขาวที่ไม่มีลายเลยเก็บไว้ที่บ้านสักคู่หนึ่งนะครับ เพราะว่ารองเท้าขาวอะถ้าเกิดยังไม่ได้ดูคลิปของผม เอาง่ายๆสั้นๆ มันใส่กับอะไรก็ได้ ที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Converse Off-White Chuck Taylor ครับ อันนี้ผมซื้อต่อเพื่อนสนิทผมรองเท้าไซส์เดียวกัน แล้วเขาบอกเขาไม่ค่อยใส่ คือผมไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อนคนนี้นะครับ แล้วก็ภารกิจภารกิจของผมเนี่ยก็คือพยายามหาคู่นี้ แต่เราเดินแบบทุกที่เลยในแบบชิบูย่าอะไรพวกนี้หาไม่เจอ จนกว่าเขาแบบเฮ้ยเอาของกูไหมผมก็อ่ะได้จัดไป เลยเขาขายผมในราคาที่ผมต้องการ เลยผมก็ถามเขาว่าเออจะเอาราคาเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่เขาบอกหมื่นสองนะก็บอกโอเคนั้นเราซื้อต่อหมื่นสองเป็นแบบแฟร์ๆกัน yeah คือตอนที่มันออกมาแรกๆอะราคามันไม่แพงหมื่นสองแต่ตอนนี้มันเด้งขึ้นไปแบบเกือบ สองหมื่น แล้ว คือเขาบอกว่าราคาไหนก็ได้ ถ้าเกิดผมพูดสองร้อยก็แบบนี่ป่ะ ก็รู้สึกแฟร์ดี yeah ก็เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายเท่ อันนี้ผมชอบใส่กับกางเกงชิโนเตอร์ครับ ต่อมานะครับ คู่ที่น่าจะ hype ที่สุดก็คือ Air Jordan หนึ่ง Off-White ยู เอ็น ซี นะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นคนที่ชอบสีฟ้า อันนี้ผมซื้อมาจาก Facebook เหมือนเดิม อันนี้เป็นมือสอง ซึ่งถ้าเกิดเป็นราคามือหนึ่งนะครับรองเท้าคู่นี้ก็น่าจะตอนนี้ ห้าหกหมื่น บาทแล้วในไซส์ผมนะ เลยซื้อมามือสองในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน คือสำสำหรับผมนะรองเท้าแพงๆอ่ะแบบถ้าเกิดให้ซื้อมือหนึ่งห้าหมื่นบาท ผมจะไม่กล้าใส่ ซึ่งแบบนั้นเราก็ซื้อมาทำไมใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ใส่เลย เลยซื้อมือสองมาเพราะว่ามันมันมีคนใส่แล้ว มันมีแบบ wear and tear ที่ธรรมชาติแบบรองเท้าควรจะมี เลยผมไม่กลัวตอนที่ใส่คู่นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะครับก็คือมันมีอยู่สาม สามคู่ใช่ไหมปัจจุบันนี้ก็คือชิคาโกมีคู่ขาวล้วนแล้วก็คู่นี้ชิคาโกเนี่ยตอนนี้ราคาแบบแสนห้าสีขาวก็แสนแต่คู่นี้ยังราคาต่ำอยู่ ซึ่งเป็นสีที่ผมชอบที่สุด save เงินที่สุดแล้วอะ <laughs> คือถ้าเกิดชอบแบบชิคาโก้เราก็ต้องโหแสนห้าเราไม่ไหวรองเท้า ซื้อรถได้ เอ เจ หนึ่ง ยู เอ็น ซี Off-White ครับ และคู่สุดท้ายนะครับ คู่ที่แพงที่สุดแพงที่สุดแพงที่สุดในคอลเลกชันของผมนะครับ ก็คือ Sean Wotherspoon Air Max เก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง มันคือเห็นปั๊บชอบเลย get มาเอ่อทำไมถึงซื้อก็ตอนที่มันออกแรกๆนะครับผมเห็นรองเท้าคู่นี้แล้วแบบชอบมากอะแต่เราก็ยังขัดขัดว่าแบบเฮ้ยซื้อดีไหม ตอนนั้นราคา resale อยู่ที่ หมื่นแปดพัน แต่ไม่ซื้อตอนนั้นเพราะยังไม่แน่ใจ แล้วก็รอประมาณปี สอง ปีก็แบบเราก็ยังอยากได้ ก็ในใจก็รู้แล้วว่าเราอยากได้คู่นี้มากๆ เลยก็ไปซื้อครับในราคา สามหมื่นห้าพัน พันเก้าร้อย บาทครับ <laughs> อันนี้ซื้อที่ Nice Feet สยามครับ มันคือ art ล้วนๆเลยครับ เป็น material corduroy อะแบบใครทำรองเท้า material corduroy corduroy มันควรอยู่กางเกงปะ แล้วก็สีนี่ก็เป็นแบบสีที่ผมชอบทุกสีเลยแบบสีเหลือง สีชมพู สีม่วง แล้วก็มันเป็นไฮบริดของ Air Max หนึ่ง แล้วก็ Air Max เก้าสิบเจ็ด ครับ คู่นี้นะครับผมก็จะใส่ไปที่ที่ไม่เปียกก็คือไปเดินห้างอย่างเดียว เพราะว่า corduroy ถ้าเกิดเดินถ้าเกิดเดินน้ำ corduroy นะครับ ถ้าเกิดโดนน้ำอ่ะมันจะเจ๊งสีมันจะซีด มันจะมีแบบพวกฝอยๆออกมา มันจะทำให้รองเท้าแบบไม่สวยในมุมมองผมนะ บางคนอาจจะชอบแบบ look พังๆก็ได้ สาเหตุที่รองเท้าคู่นี้แพงก็มีอยู่หลายสาเหตุครับ หนึ่ง มัน limited มาก ๆ เลย สอง มันเป็น collab กับ Sean Wotherspoon ครับ ซึ่ง Sean เนี่ยเป็นคนอเมริกาที่เป็นเจ้าของของร้าน Vintage ชื่อ Round ทู อยู่ที่ แอล เอ สาม นะครับเขามันมีแบบ competition อ่ะให้คนมาดีไซน์รองเท้าให้ Nike อะ Sean ก็เป็นคนดีไซน์รองเท้าคู่นี้ แล้ว Nike แบบประทับใจมาก เลยก็จ้างเขาเป็นดีไซเนอร์ของคู่นี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมารวบรวมราคาให้เพื่อนๆแล้วกัน ผมก็น่าจะช็อกเหมือนกันนะว่ารวมๆเท่าไหร่แค่สิบคู่เองโอเค อันแรก สามห้าเก้าศูนย์ศูนย์ บวก บวกลบคูณหารเรียบร้อยนะครับ total price ก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นแบบ sneaker จริงจังเลยอะคอลเลกชันของผมเนี่ยกระจอก
หรอ
กระจอก โอเค คือสมัยก่อนตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับ sneaker ใช่ไหมก็จะมี impulse buy คือแบบเห็นชอบซื้อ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  แล้วก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่ตอนนี้แล้วมันเชยมันไม่เท่แล้ว เลยสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากการผิดพลาดของตัวเองก็คือเราควร invest ในสิ่งที่มันจะ last แบบ long time จริงๆอะก็จบจบด้วยรองเท้าพวกนี้
ครับผม
อืม โอเคครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่ม collection อะไรบางอย่างอะก่อนแรกเลยก็ดูก่อนว่าสิ่งที่เราจะสะสมอะมันมีคุณค่าสำหรับตัวเราขนาดไหน แล้วก็ต่อไปนะครับก็ดูว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้ออะในอนาคตอะมันยังจะ hold the value of the product ไหม เผื่อว่าเราต้องขายเราก็จะได้แบบกำไรหรือว่าขาดทุนนิดหนึ่งก็ยังดีกว่าขาดทุนหมดเลย อืม ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ย หรือว่าอะไรก็ได้ อย่าเป็น hype beast ครับ hype beast คือคนที่ซื้อของมาทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้ชอบ แต่ซื้อเพราะว่าคนอื่นชอบ เพื่อจะได้ความรู้สึกดีๆจากคนอื่น หลายคนอาจจะบอกว่าเออรองเท้านี้ก็ hype อันนี้ก็ hype แต่ผมไม่ได้เป็น hype beast อันนี้ผมชอบจริง ๆ มันมีคุณค่ากับผมจริง ๆ ครับ